รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการระเบียงใต้ค่ะเช่นเดิมค่ะพาคุณผู้ชมมานั่งพูดคุยนะคะและวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเราพามานั่งพูดคุยเรื่องของการดูแลสุขภาพในห้วงเดือนรอมฎอนหรือว่าเดือนถือศีลอดของพี่น้องนะคะที่นับถือศาสนาอิสลามนั่นเองค่ะเรื่องของการถือศีลอดของพี่น้องที่นับถือศาสนาอิสลามถือว่าเป็นปัจจัยหนึ่งนะคะในวิถีของการปฏิบัติศาสนกิจของพี่น้องชาวไทยมุสลิมนั่นเองค่ะและสิ่งสำคัญนะคะในการปฏิบัติศาสนกิจให้สมบูรณ์สุขภาพร่างกายก็จะต้องแข็งแรงด้วยและนอกเหนือจากนั้นสำหรับพี่น้องประชาชนค่ะที่มีโรคภัยไข้เจ็บจะต้องมีวิธีการนะคะปรับเปลี่ยนในการใช้ยาอย่างไรบ้างวันนี้ค่ะก็เลยพาคุณผู้ชมมานั่งพูดคุยนะคะกับเภสัชกรชำนาญการพิเศษนะคะของศูนย์อนามัยที่ 12 YALA ค่ะเภสัชกรวิบูลย์คลายนานั่นเองค่ะอยู่กับเราสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณบีครับ
ค่ะ คุณหมอคะถ้าเราพูดถึงเรื่องของสุขภาพแน่นอนว่ายามปกติที่ไม่ใช่เดือนถือศีลอดก็มีความสำคัญและจำเป็นในการดูแลตัวเอง
ครับ
สำหรับเดือนถือศีลอดล่ะคะมันมีความจำเป็นเพิ่มขึ้นยังไงบ้างคะ
ครับครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สำหรับผู้ชมทางบ้านนะครับที่กำลังถือศีลอดอยู่เนาะในส่วนของคำถามคุณบีก็คือในเรื่องของ สุขภาพ
ค่ะ
ว่าในเดือนรอมฎอนในเดือนการถือศีลอดเนี่ยเราจะทำให้สุขภาพดียังไงเนาะ อันหนึ่งที่เราต้องเข้าใจนะครับก็คือว่าการทำให้สุขภาพดีเนี่ยมันจะทำให้เป็นพื้นฐานหนึ่งที่ทำให้อิบาดะห์
ค่ะ
ที่สมบูรณ์
ค่ะ
นะครับอันนี้สำคัญเลยลองดูสิครับท่านผู้ชมถ้าเราเจ็บหรือร่างกายอ่อนแอเป็นโรคต่างๆเนี่ยเราจะละหมาดเราจะอ่านกุรอานหรือทำหรือถือศีลอดเนี่ยให้ครบถ้วนสมบูรณ์เนี่ยมันก็ค่อนข้างยากเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยร่างกายที่แข็งแรงจำเป็นอย่างยิ่ง
ค่ะ อือฮึ
แล้วในช่วงที่ในเดือนรอมฎอนที่เราจะต้องอาจจะนอนน้อยหน่อยนะอาหารก็ไม่เต็มที่นัก
ค่ะ อือฮึ
นะเพราะว่ากินไม่ได้ตลอดอะไรเงี้ยกินบางช่วงเวลาเท่านั้นนะครับแล้วก็ต้องมีกิจกรรมละหมาดตะเราะเวห์เอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยเพราะนั้นเราจะทำให้ร่างกายเราเนี่ยแข็งแรงได้ยังไงนะครับก็ต้อง
ค่ะ
มาดูในเรื่องของ หลายๆด้านเช่นอาหารเรื่องน้ำเรื่องการออกกำลังกายเรื่องการพักผ่อนอันเนี้ยมันก็จะ
ค่ะ
ต้องควบคุมระดับหนึ่งนะครับไม่ใช่เราปล่อยเลยว่าเฮ้ยเราต้องกินให้เต็มที่นะเราอดมาทั้งวันเราต้องกินให้หนักไม่
ค่ะ
กินไม่หลากหลาย
อือฮึ
กินบางคนกินแต่แป้งบางคนกินแต่น้ำหวานเพื่อให้หายอ่อนเพลียอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วเนี่ยร่างกายก็จะอ่อนแอลงได้หรือกินมันเกินอะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามาคุยในรายละเอียดกันนะครับคุณบีครับ
อา ค่ะ ค่ะ ค่ะแสดงว่าความจำเป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพยามที่เราอยู่ในห้วงของเดือนรอมฎอนเดือนถือศีลอดเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
ยิ่งมีความจำเป็นมากกว่า
จำเป็นครับ
เดือนปกติที่เราไม่ได้ถือศีลอด
ใช่ครับ
อย่างที่คุณหมอพูดไปเมื่อสักครู่ค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าปัจจัยที่จะมีให้เราได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง1คือเรื่องของอาหาร 2คือเรื่องของการออกกำลังกายและ3คือเรื่องของการพักผ่อนเรามาเริ่มตรงเรื่องของอาหารก่อนค่ะเพราะว่าพอละศีลอดแล้วทุกคนก็ตั้งใจที่จะทานให้เต็มที่อย่างที่คุณหมอพูด
ครับ ครับ อืม ครับ
อาหารเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ อาหารเนี่ยอันแรกเนี่ยก็คือว่ามีการวิจัยอยู่หลายๆประเทศโดยเฉพาะญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะ
เขาจะวิจัยแล้วพบว่าเมื่อท้องหิวทำให้สุขภาพดี
อืมค่ะ
ในอัลกุรอานอัลลอฮ์บอกมาตั้งพันกว่าปีมาแล้ว1,400 กว่าปีมาแล้วนะเจ้าพวกเจ้าจงถือศีลอดเถิดแล้วเจ้าจะสุขภาพดีไอ้นี่คือเป็นฮะดิษของท่านนบีนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
โดยภาพรวมแล้วจะสรุปได้ว่า ปากกับท้องเนี่ยมีผลต่อสุขภาพมาก
อืมค่ะ
โดยเฉพาะโรคเรื้อรัง
ค่ะ
นะครับพฤติกรรมที่ซ้ำๆนะครับการกินที่ซ้ำๆการนอนหรือการอะไรที่ซ้ำๆที่ไม่ดูแลตัวเองเลยเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยสะสมแล้วเกิดโรคในวันหนึ่ง
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราควบคุมปากถ้าเราควบคุมการกินเราควบคุมอาหารที่อยู่ในท้องได้อินชาอัลลอฮ์นะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยสุขภาพดีระดับหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องอาหารเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับทำไมท่านนบีถึงได้เน้นมากเลยว่าเราจะต้องกินโดยแบ่งกระเพาะเป็น3ส่วนนะครับอาหาร1ส่วนน้ำ1ส่วนแล้วปล่อยให้เป็นอากาศสัก1ส่วน
ค่ะ ค่ะ อา
ท่านนบีบอกว่าไม่เคยบอกเลยว่าเจ้าจงกินให้อิ่มให้มากๆหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นนี่คือฮิกมะห์นี่คือประโยชน์นะครับอย่างหนึ่งที่จะทำให้เรารู้ว่าการกินอาหารแต่พอควรพอเพียงน้อยแล้วก็เลือกชนิดเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญมากเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยการถือศีลอดการอดอาหารเนี่ยทำให้สุขภาพดี
อือฮึ
นะครับ
ค่ะถ้าพูดถึงอาหารแน่นอนว่าเดือนถือศีลอดเนี่ยอาหารหลากหลายมาก
ใช่
ทั้งประเภทแกงต้มผัด
อืม
ยำขนมหวานแล้วก็พวกที่เป็นน้ำหวานต่างๆคุณหมอคะแยกประเภทหน่อยว่าอาหารประเภทไหนคุณสามารถทานได้เยอะอาหารประเภทไหนสามารถทานได้น้อย
อืม อืม อืมอืม อืม ครับ เป็นคำถามที่ดีนะเพราะว่าบ้านเราเนี่ยถ้าไปดูเทศกาลถือศีลอดเนี่ยก็คือมันเป็นเทศกาลแห่งอาหาร
<chuckles> ค่ะ
พลุแตกเลยคุณบี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในทางการแพทย์แล้วเนี่ยถ้าให้ร่างกายแข็งแรง โรคน้อยเราควรจะกินให้สมดุล
อือฮึ
กินให้ครบ5หมู่ไม่ใช่กินแต่เนื้อไม่ใช่กินแต่แป้งไม่ใช่กินแต่ของหวานหรืออาหารมันๆบ้านเราเน้นอาหารมันๆเพราะว่ามันจะรู้สึกว่ามันอร่อยอะไรอย่างเงี้ยหรืออาหารเค็มอาหารรสจัดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องกินเลือกกินถ้าให้ดีคือเน้นผัก
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อือฮึ ค่ะ อา
แล้วก็ผลไม้บ้านเราขาดจริงๆในเรื่องของผักกับผลไม้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กินผักนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตรงเนี้ยบางทีมันไม่พอมันเลยทำให้เราไม่สดชื่น
อือฮึ ค่ะ
แล้วที่สำคัญก็คือน้ำเนี่ยเราขาดมาก
อือฮึ
ท่านผู้ชมครับ เขามีสูตรการคำนวณปริมาณน้ำที่ร่างกายต้องการต่อวันเนี่ย
ค่ะ
สำหรับน้ำหนักตัวของแต่ละคน
ค่ะ
นะผมบอกสูตรคร่าวๆท่านจะจดหรือยังไงก็ได้นะครับก็คือน้ำหนักตัวคูณกับเลข 2.2 คูณกับ
ค่ะ
30 แล้วก็หาร 2ไอ้เลขนี้ที่มายังไงท่านไม่ต้องสนใจแต่ลองดูถ้าผมน้ำหนัก60กิโล
ค่ะ อือฮึ
ผมจะเอา60คูณ 2.2 คูณ 30 แล้วหาร 2 ก็เป็นค่าที่เราจะต้องกินน้ำต่อวันเพราะฉะนั้นถ้าผมน้ำหนัก60เนี่ยเลขที่ได้เนี่ยคูณหารกันแล้วเนี่ยได้ประมาณ
ค่ะ
1.9 นั่นคือผมจะต้องกินน้ำวันหนึ่งอ่ะจะต้องประมาณ 1.9 หรือ 1 ลิตรน่ะ
อือฮึ
1,900 ซีซีก็คือ 1 ลิตรประมาณ 1 ลิตรเพราะฉะนั้นผมจะต้องมาวางแผน
ค่ะ
ช่วงรอมฎอนเนี่ยเรามีเวลากิน ช่วงหนึ่งเท่านั้นเพราะฉะนั้นเราจะต้องกินว่าเฮ้ยเราต้องจิบน้ำเนี่ย ขณะตะเราะเวห์ถ้าเขาพักเราก็ต้องจิบน้ำด้วยเพื่อจะให้ได้
อือฮึ
ประมาณเกือบ2 ลิตร
ค่ะ
ไม่งั้นเราจะได้น้ำไม่พอถ้าได้น้ำไม่พอเลือดจะข้นนะสมองก็จะตื้อนะเป็นโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบโดยเฉพาะผู้หญิงเอาไปกลั้นฉี่อีกอะไรอย่างเงี้ยหรือกรวยไตอักเสบแล้วก็มีผลต่ออวัยวะหลายๆอย่างเพราะนั้นน้ำจะต้องพออาหารจะต้องครบถ้าให้ดีก็คือ5หมู่นะครับคุณบีครับ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ แล้วในส่วนของการออกกำลังกายล่ะคะบางคนเนี่ยเสพติดการออกกำลังกายแล้วก็เดือนรอมฎอนก็ยังไปออกกำลังกายตรงนี้ค่ะคุณหมอมีคำแนะนำยังไงบ้าง
โอเค ครับ ครับ ถ้าคนที่เสพติดการออกกำลังกายเนี่ยกล้ามเนื้อเขาจะกระชับแข็งแรงเพราะนั้นถ้าไม่ออกกำลังกายเลยช่วงรอมฎอนเนี่ยกล้ามเนื้อก็จะอ่อนแอลงไม่ฟิต
อืม อาค่ะ
นะพอเริ่มกลับมาใหม่เนี่ยอาจจะมีปัญหานิดนึงนะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
แนะนำว่า กลางคืนเราตะเราะเวห์กินข้าวเสร็จไปตะเราะเวห์นะครับจะ8จะ 20ก็แล้วแต่หลังจากนั้นเนี่ยหัวรุ่งเนี่ยเราละหมาดซุโบฮ์เสร็จอาจจะเดินเร็วหรือวิ่งเหยาะๆหรืออะไรก็แล้วแต่มันจะสร้างความฟิตของกล้ามเนื้อเนี่ยให้ปกติเหมือนเดิมได้หรือน้อยกว่าเดิมนิดหน่อย
อา ค่ะ อา ค่ะ
สำหรับคนที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเนี่ยเขาศึกษาว่าการออกกำลังกายหลังจากกินข้าวไปแล้ว45นาทีเนี่ยออกกำลังกายเบาๆจะดีเพราะฉะนั้นมันก็ตรงกับมุสลิมเราที่ท่านนบีเนี่ยให้เรากินเปิดปอซอเสร็จไปละหมาดอิชอ
ค่ะ อือฮึ
นะครับ4 รอกาตแล้วไปตะเราะเวห์อีกเพราะฉะนั้นนี่คือการออกกำลังกายเบาๆเพราะนั้นมันก็จะสมดุลทำให้
ค่ะ ค่ะ
อินชาอัลลอฮ์ร่างกายเราแข็งแรงได้
ค่ะเรื่องของการพักผ่อนล่ะคะ
ครับคุณบี พักผ่อนนี่สำคัญ
ค่ะ
มีการวิจัยว่าคนที่นอนได้เต็มอิ่มคนที่นอนได้พอเพียงจะลดอาหารและของหวานได้เพราะนั้นเรากลางคืนเรามีเวลาพักผ่อนอาจจะน้อยเพราะเราเน้นการอ่านกุรอานซิกุลุลอฮ์
อา
อิสติฟาอะไรต่างๆเนาะเพราะนั้นช่วงเวลากลางคืนเราอาจจะนอนน้อยลงนะ
ค่ะ อือฮึ
แล้วเพราะนั้นหาเวลางีบในตอนกลางวัน
ค่ะ
การงีบในตอนกลางวันครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงจะช่วยให้ร่างกายสดชื่นเหมือนกับ
อือฮึ
restart เนี่ยทำให้เราสดชื่น เร็วนะเพราะฉะนั้นแนะนำว่ากลางคืนเราทำอิบาดะห์ให้เต็มที่จนกว่าเราเหนื่อยเราพักพอพักเนี่ยการพักที่หลับลึกมันจะทำให้พักได้เต็มที่กว่านอนไป
ค่ะ อา
อะไรอย่างเงี้ยนะเพราะนั้นเราทำอิบาดะห์ให้เต็มที่แล้วนอนให้หลับลึกแล้วตื่นขึ้นมาก็ทำนู่นทำนี่กลางวันไปทำงานแต่หาเวลาตอนเที่ยงนะก่อนละหมาดดุฮรีอาจจะครึ่งชั่วโมงอินชาอัลลอฮ์ประมาณนี้ทำให้เราสดชื่นเร็วได้ครับผม
ค่ะ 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 ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะคะเมื่อสักครู่เนี่ยเราพูดคุยกันเรียบร้อยแล้วว่าความจำเป็นในการดูแลสุขภาพทั้งเรื่องอาหารการออกกำลังกายการพักผ่อนมีส่วนสำคัญอย่างไรที่จะปฏิบัติศาสนกิจในเดือนรอมฎอนได้ครบถ้วนสมบูรณ์เดี๋ยวช่วงที่2ค่ะคุณหมอจะมาพูดต่อค่ะในฐานะที่เป็นเภสัชกรเราจะมาพูดเรื่องของการใช้ยาอย่างไรในเดือนรอมฎอนหรือว่ามีการปรับเปลี่ยนวิธีทานยาอย่างไรและมีความจำเป็นอย่างไรสำหรับพี่น้องประชาชนเดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวค่ะ ช่วง
เก็บมาฝาก
ช่วงเก็บมาฝากวันนี้ค่ะมาแล้วนะคะกับเมนูนกกระทาย่างหมักสมุนไพรหอมกรุ่นเนื้อนุ่มอร่อยน้ำจิ้มรสเด็ดเมนูสุดโปรดสำหรับผู้ที่ชื่นชอบนะคะต้อนรับเดือนรอมฎอนหรือเดือนถือศีลอดของพี่น้องชาวไทยมุสลิมค่ะสำหรับในปีนี้นะคะถึงแม้ว่าราคานกนะคะที่สั่งมาจากฟาร์มเลี้ยงนกกระทาเนื้อที่อยู่ในพื้นที่หาดใหญ่พัทลุงและในพื้นที่ YALA ค่ะจะมีการขึ้นราคาตามภาวะของแพงแต่ทางเจ้าของร้านยืนยันไม่ปรับราคาราคายังคงเดิมตัวละ38 บาท 3 ตัว110 บาทค่ะ นายสลาฮุดดินสุหลงเจ้าของร้านนะคะก็ได้บอกว่าขายนกกระทาย่างมาแล้ว4 ปีค่ะเดือนรอมฎอนปีนี้ขายในวันแรกก็คึกคักทีเดียวค่ะย่างตั้งแต่บ่ายโมงพอถึง 4-5 โมงเย็นก่อนเปิดปสก็หมดแล้วค่ะส่วนใหญ่ก็จะสั่งจองทางโทรศัพท์มาก่อนไม่ต้องมานั่งรอย่างกว่าจะสุกก็ใช้เวลาประมาณ15 นาทีซึ่งการย่างนกกระทาจะต้องใช้ไฟปานกลางในการย่างค่ะพลิกไปพลิกมาจนเนื้อด้านในสุกตอนนี้นะคะขายเต็มที่วันละ300ตัวหมดแล้วหมดเลยค่ะไม่เพิ่มเพราะว่าจะพอดีกับเวลาที่แก้บวชหรือเปิดปซนั่นเองค่ะส่วนที่ต้องการแวะมาซื้อด้วยตนเองตัว2ตัวที่ร้านก็มีนะคะโดยทางร้านจะย่างไว้เรื่อยๆพอสุกก็จะเสียบนกไปย่างต่อไม่เสียเวลากับคนที่มาซื้อที่ร้านค่ะ สำหรับใครที่อยากลิ้มลองความอร่อยนะคะ กับเมนูนกกระทาย่างน้ำจิ้มรสเด็ดก็สามารถแวะเวียนไปอุดหนุนกันได้นะคะ ที่บริเวณปากซอยถนนซีโรรส 8 ย่านตลาดเก่ายะลาค่ะ หรืออาจจะสั่งจองได้ที่หมายเลข 0937844478 ค่ะ ซึ่งก็จะมีขายตลอดเดือนถือศิลอดนี้ค่ะ ช่วง
แกมาฟ้า
คุณผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการค่ะ มาพูดคุยกันต่อนะคะ การดูแลสุขภาพร่างกายให้สมบูรณ์แข็งแรงในห้วงของเดือนถือศีลอดหรือเดือนรอมฎอนนั่นเองค่ะ และเรายังนั่งอยู่กับท่านเภสัชกรวิบูลย์คลายนาของเราค่ะ เรามาคุยกันต่อค่ะคุณหมอคะเมื่อสักครู่เรื่องของการดูแลสุขภาพร่างกาย ทีนี้ ต่อให้เป็นห้วงเวลาไหนเรื่องโรคภัยไข้เจ็บของบางคนเนี่ยไม่อาจคาดการณ์ได้ เราพูดถึงเรื่องของผู้ที่ป่วยในฐานะที่เป็นผู้ป่วยทั่วไปค่ะ จะต้องรับยาทีนี้การทานยาหรือพอป่วยแบบทั่วไปแล้วจะต้องปฏิบัติตัวยังไงบ้างคะ
สำหรับคนที่ป่วยนะครับ ถ้าเป็นทานยาทั่วไปอย่างเช่นยาพาราเซตามอลนะครับยาพาราเซตามอลก็ปกติเลยกินกลางคืน1เม็ดทุก6ชั่วโมงนะเอาละถ้ามายาที่เป็นเวลา
ค่ะ
ยาแก้หวัด ปกติเนี่ยกิน1เม็ดวันละ3ครั้งใช่ไหมครับหลังอาหารก็ง่ายเลยแล้วก็กิน
อา ค่ะ
ตอนหัวรุ่งก็คือซาโฮร
ค่ะ
เปิดปอซอแล้วก็ก่อนนอน
อา
ก็ได้วันละ3ครั้ง
ค่ะ
ถ้าวันละครั้งก็ปกติจะกินมื้อไหนก็ได้ที่มีอาการเช่นถ้าเกิดว่าเป็นยาหวัดอาจจะง่วงกินตอนหัวรุ่งก็ง่วงก็มากินเอาตอนเย็นหรือจะก่อนนอนก็ได้นะครับวัน
ค่ะ อืม
ละเม็ดอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นก่อนอาหารยาปกติเนี่ยยาทั่วไปก่อนอาหารเราจะกินยังไงถ้ามันกินวันละ3ครั้ง
ค่ะ อือฮึ
นะก็คือกินก่อนอาหารตอนหัวรุ่งไม่มีปัญหาเราตื่นขึ้นมาเรากินก่อนอาหารและอีกครึ่งชั่วโมง
ค่ะ
ค่อยไปกินอาหารนะยาเนี่ยจะออกฤทธิ์หลังครึ่งชั่วโมงนะครับ ถ้าเป็นก่อนอาหารตอนเปิดปซ
ค่ะ
นะอันนี้เนี่ยอาจจะมีความยากนิดนึงแต่ไม่เป็นไรนะเราเปิดปซด้วยอินทผลัมแต่ขอเป็นเม็ดเดียว
อือฮึ
จาก3เม็ดเนี่ยขอเป็นเม็ดเดียวมันก็จะ เป็นอาหารที่ นิดนึงนะครับแล้วก็กินยาก่อนอาหารดื่มน้ำหน่อยนึงแล้วก็ไปละหมาดมักริบขอดูออนู่นนี่นั่นเสร็จกลับมาก็ประมาณ20นาทีหรือ 30นาทีก็พอดียาออกฤทธิ์แล้วก็กินอาหารได้เลยอันนั้นคือยาก่อนอาหาร
ค่ะ ค่ะ
ถ้ายาหลังอาหารก็ไม่มีปัญหาแล้วก็ก่อนนอนก็อีกมื้อหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เอาละถ้าเป็นยาเรื้อรัง
ค่ะ
นะครับคุณบีถ้าเป็นยาเรื้อรังเนี่ย เป็นยาความดันนะตัวหนึ่งที่หมอจะชอบใช้มากก็คือยาขับปัสสาวะแล้วมันจะลดความดันแต่มันจะออกฤทธิ์ขับปัสสาวะเพราะฉะนั้นการไปกินตอนเย็นไม่ได้
อือฮึ อืม ค่ะ อืม
มันจะทำให้เราฉี่ทั้งคืน
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเราจะต้องกินก่อนอาหารตอนหัวหลังอาหารตอนหัวรุ่งก็ได้นะเพราะว่ากลางวันเราก็ฉี่ได้นะ
ค่ะ อือฮึ
แต่ ไอ้ตรงนี้เนี่ยการลด หรือเพิ่มลดหรือปกติเนี่ยขึ้นกับปริมาณที่หมอบอก เพราะฉะนั้นคนที่เป็นโรคเรื้อรังถ้าให้ดีเนี่ยจะต้องไปคุยกับหมอก่อนที่จะถือศีลอดอย่างน้อยสัก 2-3 อาทิตย์หรือ 1 เดือนเพื่อให้หมอปรับยา
อืม ค่ะ ค่ะ
อันนั้นจะดีมากๆแต่เอาละณขณะนี้เนี่ยเราถือศีลอดมาแล้วก็ให้ท่านนะกินหลังอาหารเช้าตอนหัวรุ่งเลย
อือฮึ ค่ะ
นะแล้วพยายามดื่มน้ำเยอะๆอย่ากินของเค็ม
อือฮึ
เพราะอะไรของเค็มจะทำให้เราขาดน้ำอีกร่างกายต้องการน้ำมากขึ้นอีกแล้วก็ที่สำคัญคือไม่ดื่มชากาแฟ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะชากาแฟไอ้คาเฟอีนเนี่ยมันมีฤทธิ์ขับปัสสาวะยาก็ขับปัสสาวะชากาแฟก็ขับปัสสาวะเพราะนั้นขับปัสสาวะ2อย่างเลยโออ่อนเพลียเลยคราวนี้เพราะนั้นอย่าดื่มพวกชากาแฟในมื้อตอนหัวรุ่ง
อืมค่ะ
นะครับ เอาละถ้าเป็นยาที่มีปัญหาเนี่ยที่ ซับซ้อนหน่อยก็คือยาพวกตระกูลยาเบาหวาน
ค่ะ
เพราะอะไรถึงมีความซับซ้อนที่ผมบอกเพราะว่ายาเบาหวานเนี่ยมันขึ้นกับอาหาร
ค่ะ
มันสัมพันธ์กันเลยกับอาหารที่เรากิน
ค่ะ
ยาความดันยาอะไรเรากินอาหารเล็กอาหารน้อยหรืออะไรเรากินยาไม่มีปัญหาแต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเป็นยาความดันเนี่ย
ค่ะ
มันจะมีผลโดยตรงถ้าเป็นความยาเบาหวานก่อนอาหารยาเบาหวานก่อนอาหารอย่างที่ผมเรียนนะครับก็คือว่าเรากินก่อนอาหารถ้าเกิดว่า โดยปกติถ้ากินวันละเม็ดเนี่ยเราให้กินก่อนอาหารมื้ออาหารที่หนัก
ค่ะ
มื้ออาหารที่หนักเดิมทีตอนที่ไม่ถือศีลอดคือเช้า
ค่ะ
แต่พอเราถือศีลอดมื้ออาหารที่หนักคือมื้อ
มื้อเย็น
เย็นเพราะฉะนั้นละศีลอดเนี่ยเราจะต้องกินอันนี้ก็คือเหมือนที่ผมบอกว่ากินเหมือนยาปกติที่ก่อนอาหารคืออินทผลัม1เม็ดเปิดปอซอ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็กินยา นะครับ1เม็ดแล้วก็ไปละหมาดมักริบนู่นนี่นะ ครึ่งชั่วโมงหรือ20นาทีก็ไม่เป็นไร มันจะออกฤทธิ์พอดี
ค่ะ
กับเรากินอาหารพอเรากินอาหารปั๊บสักพักหนึ่งเนี่ยน้ำตาลในเลือดมันจะสูง
อืมค่ะ
ยิ่งเรากินของหวานเรากินอะไรที่หวานหวานแป้งเยอะๆเนี่ยมันจะย่อยแล้วทำให้น้ำตาลในเลือดสูงเพราะฉะนั้นยามันจะไปออกฤทธิ์ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดทำให้เบาหวานไม่ขึ้นเอาพูดง่ายๆคืออย่างนั้นเนาะ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
เสร็จแล้วถ้าเป็นยาหลังอาหารก็เหมือนกันก็กินหลังอาหารไปเลยครึ่งชั่วโมง ระหว่างอาหารมันย่อยยามันก็จะย่อยไปด้วยเพราะมันก็พอดีกับการที่ยาจะออกฤทธิ์ไปควบคุมอาหารแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าหลายคนที่เป็นโรคเรื้อรังเป็นเบาหวานแล้วกินอาหารลดลง
ค่ะ ค่ะ
นะครับคุณบีเพราะนั้นยาเนี่ยจำเป็นจะต้องกินน้อยลงด้วย
อือฮึ
นะจะน้อยลงเท่าไหร่ลองปรึกษาแพทย์กับเภสัชต้องดูผลของเบาหวานค่าน้ำตาลในเลือดนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็น ถ้าเป็นยาที่ วันละ3มื้อจะกินยังไง
อือฮึค่ะ
ถ้าเป็นยาวันละ3มื้อถ้าเป็นยาเบาหวานเนี่ยนะครับ1เม็ดเช้าเที่ยงเย็นปกตินะครับหรือ
อือฮึ
วันละ2มื้อ1เม็ดเช้าเย็น1เม็ดเช้า2เม็ดเย็น นะหรือ2เม็ดเช้า1เม็ดเย็นไอ้ตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องคุยกับเภสัชว่าจะต้องปรับยาหรือคุณหมอนะเพราะนั้นอย่างอินซูลินยาฉีดเพื่อจะลดอาการเบาหวาน
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ
มันจะมี2แบบกินยาแล้วลดได้กับ กินยาไม่ลดต้องฉีดอินซูลิน
อา
ต้องเป็นยาฉีดเพราะนั้นการฉีดอินซูลินจะต้องปรับ
ค่ะ
มื้อหนักนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นวันละครั้งเนี่ยให้ฉีดตอนก่อนอาหารละศีลอด
ค่ะ
ปกติจะกิน ฉีดตอนเช้านะแต่ถ้าเกิดวันละ2ครั้งเมื่อไหร่ปั๊บให้ฉีดอินซูลินเนี่ย จากมื้อเช้านะครับให้มาฉีดมื้อก่อนอาหารเย็นก็คือเปิดปซ แล้วมื้อเย็นของเปิดปซมื้อเย็นปกติเนี่ยให้ไป ใช้ในมื้อซาโฮก็คือมื้อตอนเช้าแล้วลดปริมาณครึ่งหนึ่ง
ค่ะ อืมเป็นการสลับกัน
เพราะ ใช่ สลับกันแล้วแต่ตอนเช้าเนี่ยเราจะต้องลดครึ่งหนึ่งเพราะอะไรเพราะว่าทั้งวันเราอด
ค่ะ อือฮึ
อินซูลินมันไปออกฤทธิ์แล้วก็มันไปลดน้ำตาลอีกถ้าเรา
ค่ะ
ไม่ลดอินซูลินเนี่ยมันก็จะทำให้น้ำตาลเนี่ยลดลงมากขึ้นมันก็จะ
อือฮึ
ขาดน้ำตาลในเลือดก็จะเกิดอาการข้างเคียงได้ประมาณนี้ครับคุณบีครับ
ค่ะ อือฮึ ค่ะแสดงว่าจากที่คุณหมอพูดเนี่ยแนะนำเรื่องของการใช้ยาคุณผู้ชมค่ะส่วนสำคัญที่สุดเหมือนคุณหมอบอกว่าจริงๆแล้วคุณควรที่จะไปปรึกษาแพทย์ก่อนหน้านี้สัก2สัปดาห์หรือว่าเป็นเดือนเพื่อที่จะวางแผนในการบริหารจัดการกินยาของตนเอง
ครับ อืม อืม ใช่ ใช่ครับ
แต่ณขณะนี้เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในห้วงของเดือนถือศีลอดแล้วหรือว่าเราพลาดไม่ได้วางแผนคุณผู้ชมก็ควรนำยาที่คุณหมอบอกไปเมื่อสักครู่นี้พาไปปรึกษาแพทย์โดยตรงค่ะที่เป็นแพทย์ประจำตัวเราว่าเราอยู่ในห้วงของเดือนถือศีลอดยาแต่ละประเภทควรทานอย่างไรเพื่อที่จะให้ยานั้นออกฤทธิ์ได้ตรงกับสุขภาพร่างกายของเราและจะทำให้เรามีสุขภาพร่างกายที่ดีแล้วก็รักษาโรคเราตามไปด้วยทีนี้อีกส่วนหนึ่งค่ะคุณหมอค่ะสำหรับ
อืม
พี่น้องประชาชนหรือว่าคุณผู้ชมที่เป็นหญิงตั้งครรภ์ล่ะคะตรงนี้อยากจะให้พูดถึงตรงนี้นิดนึงค่ะว่าสำหรับหญิงตั้งครรภ์เนี่ยควรดูแลสุขภาพอย่างไรเพราะว่าหญิงตั้งครรภ์เองก็มียาที่จะต้องทานด้วยจะต้องดูแลสุขภาพด้วยตรงนี้เป็นยังไงคะ
อืม ครับ อืม ครับ ครับ เป็นคำถามที่ดีนะครับก็คือว่าหญิงตั้งครรภ์เนี่ยอันดับแรกเลยจะต้องถามหมอเจ้าของคนไข้ว่า ฉันต้องการถือศีลอด ถือศีลอดได้ไหม
ค่ะ
นะเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยคือสิ่งสำคัญนะแต่โดยส่วนใหญ่แล้วหญิงตั้งครรภ์เนี่ยถือศีลอดได้
อือฮึ ค่ะ
นะ แล้วมียาก็จะหลักๆก็คือยาบำรุงนะบำรุงเลือดบำรุงเป็นแคลเซียมบำรุงกระดูก
ค่ะ
แล้วก็ไตรเฟอร์ดีนพวกไอโอดีนต่างๆยาพวกนี้เนี่ยอันดับแรกก็คือพวกยาบำรุงเลือดที่มีเข้ายาบำรุงเลือดต่างๆหรือไตรเฟอร์ดีนผสมยาบำรุงเลือดเนี่ยห้ามกินยาพร้อมกับดื่มนมโอวัลตินไมโลอันนี้สำคัญเนาะแล้วก็วิธีกินกินยังไงก็กินปกติเลยถ้าเกิดว่าหมอสั่งให้กินวันละ3ครั้งก็หัวรุ่งเปิดปซก่อนนอนถ้ากินวันละ2ครั้งก็หัวรุ่งเปิดปซถ้ากินวันละครั้งก็มาเปิดปซ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่แคลเซียมจะต้องไม่กินร่วมกับยาบำรุงเลือด
อาค่ะ
ให้แยกกินก่อนนอนเอาหลักๆคือแคลเซียมต้องกินก่อนนอนตัวอื่นเนี่ยสลับหรือกินคู่กันกินร่วมกันได้นะ
ค่ะ อือฮึ
ประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ยาอื่นหญิงตั้งครรภ์เนี่ยถามว่า บางคนเนี่ยเขากินผลไม้จะกินยาได้ไหมเนี่ยมันก็จะมีประมาณนี้นะครับ
ค่ะ อือฮึ
ซึ่งในทางการแพทย์แล้วเนี่ยการกินผลไม้การกินยาเนี่ยไม่เป็นไร
ค่ะ
นะหลายๆตัวยกเว้นบางตัวหรอกนะหรืออย่างที่ผมบอกว่าอย่าง
ค่ะ
ยาบำรุงเลือดเนี่ยอย่ากินร่วมกับนมหรืออะไรพวกนี้หรอกแต่ว่าในส่วนของผลไม้นะ
อือฮึ ค่ะ
แตงโมกินได้ไหมกับยาจะเจอคำถามบ่อยเพราะ
ค่ะ
ในทางการแพทย์ไม่เป็นไร
อือฮึ
แต่เอาเป็นว่าถ้าไม่สบายใจกินห่างกัน2ชั่วโมง
อือฮึค่ะ
ครับ ครับ
คุณหมอคะอีกนิดหนึ่ง
ครับ
สั้นๆเลยอยากจะให้คุณหมอพูดบางคนเนี่ยช่วงเวลาสุขภาพปกติเนี่ยติดที่จะทานวิตามินอาหารเสริมนู่นนี่นั่นช่วงเดือนรอมฎอนล่ะคะอยากจะให้แนะนำยังไงบ้างคะ
ครับ โอเคดีมาก อย่างนี้นะครับวิตามินเนี่ยมันเสริมในส่วนที่เราขาด
ค่ะ
ถ้าเราคิดว่าเรากินอาหารไม่เพียงพอไม่ครบ5หมู่เราก็กินวิตามินก็ไม่เป็นไร
อา ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การเสริมวิตามินขณะถือศีลอด ก็เป็นการดีนะครับเลือกตัวที่มันมีประโยชน์จริงๆราคาไม่แพงมากอะไรประมาณนี้ผมว่าไอเนี้ยลองถามเภสัชหรือว่าแพทย์ดูว่าอันไหนเหมาะสมเพราะว่าบางตัวเนี่ยโอ้โฆษณาซะเยอะแยะแต่จริงแล้วมันก็ไม่ได้อะไรเปลืองเงินเปล่าๆนะเพราะฉะนั้นเราดูประเมินตัวเองว่าเราเนี่ยขาดวิตามินหรือเราขาดกินผลไม้หรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็เสริมด้วยวิตามินก็จะทำให้สดชื่นโดยเฉพาะวิตามินซีแต่การกินวิตามินซีจะต้องดื่มน้ำเยอะๆเพราะเราขาดน้ำกลางวันเพราะฉะนั้นถ้าเราดื่มน้ำน้อยเราอาจจะเป็นนิ่วในไตได้
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อา ค่ะ อา
นะเพราะฉะนั้นดื่มกินวิตามินซีดื่มน้ำให้เยอะกว่าปกติครับ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นก็คุณผู้ชมคะอย่างที่คุณหมอพูดถึงก็คือว่าทานได้แต่ว่าคุณผู้ชมก็ควรคำนึงว่าร่างกายคุณเพียงพอกับการทานสารอาหารปกติแล้วหรือยังถ้าเพียงพอสุขภาพดีแล้วส่วนของวิตามินหรือตัวเสริมอื่นๆที่คุณผู้ชมทานอยู่ประจำงดเว้นได้ก็ควรงดเว้นเพราะว่าเรื่องของอาหารเสริมวิตามินต่างๆเนี่ยจะต้องทานควบคู่กับน้ำเยอะๆสุขภาพร่างกายหรือการทำงานของวิตามินเนี่ยจะได้ควบคู่กันนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นรายละเอียดของการพูดคุยค่ะสำหรับการมีสุขภาพดีตลอดเดือนรอมฎอนกับคุณหมอในวันนี้ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับขอบคุณครับคุณบี
มานั่งพูดคุยกับเราค่ะครั้งหน้านะคะประเด็นการพูดคุยของเราจะคุยเรื่องอะไร เป็นอย่างไรนะคะ หรือว่าสามารถพัฒนาศักยภาพของผู้ชม หรือตรงตามความต้องการมากน้อยแค่ไหนติดตามได้ในรายการระเบียงใต้ทุกวันเวลาเดียวกันนี้ค่ะ วันนี้ดิฉันทีมงานแล้วก็คุณหมอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ